ถ้าร้านนี้นะครับ พี่เสกเขาเปิดมา3 ปีได้ละ
ได้
3 ปีไหมตามใจปรารถนานะครับก็
ครับ อืม
เป็น signature ของ ที่นี่ก็คือหมูหัน
อืม
หมูหันจะเป็นหมูหันที่อะไร
ก็น่าจะดี
เป็นหมูอะไรหมูพิเศษ
อ๋อหมูดำหมูดำ
เป็นหมูที่เขาเลี้ยงสายพันธุ์เพาะสายพันธุ์
ครับ ใช่
คิดค้นเอง
ใช่ก็น่าจะเป็นเมนู signature ที่ร้าน
มันจะต่างจากที่อื่นยังไงพี่ว่ามันจะมีแต่หนังยังไง
มันเด็ดกว่าเขายังไง
เดี๋ยวต้องลองกินดู
คือหมูหันเนี่ยจริงๆแล้วถ้าตามที่เราไปกินตามร้านอาหารทั่วไปอ่ะมันจะแล่บางๆ
อืม
แต่หนัง
ไม่ติดเนื้อใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยมันมีทั้ง
อืม
หนังด้วยเนื้อด้วยแล้วก็มันด้วยเป็นขั้นไปเลยอะ
อืม
หรือว่าแซ่บ
ว่าต้องกินแถวไหนก่อนแถวไหนก่อนแถวไหนก่อนอย่างนั้นเลยนะ
อืม
จริงแล้วก็ร้านเนี้ยปัจจุบันเนี้ยเพิ่ง renovate เสร็จ สามารถแบบจัดเลี้ยงภายในได้
ได้
150 คนอะไรสบายๆดนตรี full band
อันนี้เป็น PR ประจำร้านนะครับ <laughs> มาบ่อย
เออ
มาบ่อยจัด
ก็นะ ข้างนอกก็เหมือนนั่งอยู่ใน นะเป็นป่าด้วยริมน้ำด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวกลางคืนมี light and sound
กลางคืนก็
เพิ่มใหม่เพิ่มใหม่
ตอนมืดๆหน่อยก็จะมีโชว์แสงเสียง
ใช่
แสงสีเสียง
ใช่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  มีหมดเลย
อาจจะได้ไม่น่าเบื่อไม่ได้กินข้าวอย่างเดียว
ใช่ จริงๆจริงๆเป็นไอเดียเป๊กนะ เรื่องของเฮ้ยทำไมน้ำเรานิ่งเกินไปอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบว่าอ๋อก็ไปหากิจกรรมมาทำ เพราะว่าเขาช่วยผมปรับปรุงร้านบ่อยมาก
ซึ่งมันสนุกนะที่เนี่ยคือมันห้องรวมตรงนี้ก็คือจะเป็น feel หนึ่งเลย คือถ้าเราเข้าห้อง private ส่วนตัวก็มีหลายห้องนะครับ
อืม อืม
4-5 ห้องก็คือแล้วแต่ขนาด
อืม
อ่ะ
มีคาราโอเกะหรือจะเอาดนตรีสดเข้าไปเล่นก็ได้
แต่เมนูใหม่เมนูใหม่
อะยังไงคะนี่คืออะไรคะ
ยังไงซิยังไงซิกล่องอะไรอะกล่องอะไร
หมูดำ9สายพันธุ์เอ้ย
เก้า
เฮ้ย
9 รสชาติ
รสชาติ
อ๋อ
อันนี้ค่าพูดนะให้เป็นของขวัญค่าพูด
โอ้
ค่า PR ค่า PR
นี่เป็น
คืออะไร
กระเป๋าแบบแบรนด์เนมแบรนด์เนม
กระเป๋า
สวยมาก
ใส่หมูหัน
เห็นไหม ใส่หมูหัน
สวยอ่ะ
ใช่
delivery
ใช่ครับใช่
อ่ะปกติหมูหันจะแบบว่าเขาจะไม่ค่อยส่งกันอะไรอย่างงี้อันนี้คือมี
มีครับ Delivery มี
มี delivery นะครับมี
ใช่นี่เลยนี่เลย
ได้กระเป๋าด้วย
แต่ถ้าเกิดว่ากระเป๋านี้จะเป็นหมูแบบว่า9รสชาติซึ่งออกมาใหม่
ได้กระเป๋าด้วย เอาใหม่เอาใหม่ปีนี้เลยปีนี้เลย
ซึ่งของเดิมก็หมูหันที่เราทำกันอยู่แล้วก็ส่งมานานแล้ว
ใช่
อันนั้นเป็นแพ็กเกจอีก packaging อีกแบบ
อ่ะคือเป็นแพ็กเกจที่ใส่ได้จริงไปเลยแบบ
จริงเลยฮะ
จริงสิ
นี้เลยเออ
ได้เลยขึ้นเครื่องบินก็ได้
เฮ้ย
ใช้ได้
โอ้
ทดลองแล้วเรียบร้อย
นี่เวลาส่งนะ มีถุงใส่เหมือนกับส่งกระเป๋าแบรนด์เนมเลย
ใช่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 
เออ
แบบนี้เลย
อ่า
อ่ะจริงๆร้านนอกจากหมูหันมีอะไรพิเศษบ้างคะที่แบบว่าต้องมาสั่งต้องมากินกันเลย
โอ้ยวันนี้มีเปิดตัวใหม่คือหมูกรอบทอง
หมูกรอบทอง
นั่นไงเดี๋ยวได้ลองชิมกันครับ
หมูกรอบทองจริงๆแล้วก็เนี่ยอยาก
นี่ปกติหมูหันเนี่ย3 วันกินได้นะกรอบทองนี่5 วันได้กินนะ <laughs> ยากเข้าไปอีก
เออ
ยากเข้าไปอีก
คือ อยากท้าให้มาลองเลยว่าถ้ามีหมูหันที่ไหนอร่อยกว่าที่นี่ เอามาเฟียมาฆ่าเลย
เฮ้ย ฆ่าใครวะ
ชอบเออ
นะ ฝากด้วยนะครับตามใจปรารถนานะครับ
เอาขอฝาก
As you wish ครับผม
As you wish อยู่ที่
ถนนประเสริฐมนูกิจครับ
ถนน search มาเลยครับเจอ
ครับผมกรุงเทพนะครับกรุงเทพ
รีบๆมาครับตอนนี้มาแล้วเขารถอยู่นะครับเนี่ยรถ
โอเค
ประเด็นเลยแล้วกันเนาะ
มา
พี่หม่ำหลายคนเพิ่งได้ทราบแล้วก็พูดตกใจอะไรเหตุการณ์นี้อะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าที่นี่เป็นจุดเกิดเหตุด้วย
คน ไม่มันโอ้โหนั่นมัน 2-3 ปีแล้วคือเราต้อง เนี่ยผมพาพี่หม่ำไปออกโปรเปกมาแล้วก็
เคลียร์ใจกัน
เคลียร์ก็ไม่ได้เคลียร์พี่หม่ำก็พูดขึ้นมา ว่าเฮ้ยเนี่ยมึงรู้เปล่าเคยทะเลาะกันนะอะไรอย่างเงี้ยบอกพี่เท่งกับพี่โหน่ง เราก็เลยบอกว่าเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เคยขัดแย้งกันเรื่องน้ำปลาร้าคือของผมอะทำกับเขาอะ MUM แต่พี่หม่ำเขาไปทำกับอีกบริษัทหนึ่งชื่อหม่ำแซ่บ เราก็ไม่รู้ว่าทำไม เขาถึงไปทำโดยที่เขาไม่บอก ก็โมโหกัน เขาไม่ได้คุยกันเขาก็โมโหเหมือนกัน นึกว่าเราไปทำอีกยี่ห้อหนึ่ง
อ๋อไม่ได้คุยกันเลย
เป็นของอีกแบรนด์หนึ่งจริงๆคือนึกว่าเราไปร่วมกับคนอื่นทำอีกยี่ห้อหนึ่ง ก็ไม่ได้คุยกันเลยแล้วก็รู้เนี่ยมานั่งกินข้าวกับเสกเนี่ยแล้วก็เขาก็บอกว่า
ไม่เดี๋ยวผมเพิ่งอ่ะไปออกรายการหม่ำโชว์กับแจ๊สโชว์มา พี่หม่ำยังพูดเรื่องนี้อยู่เลยนะพูดในรายการอ่ะเหมือนแกเคืองผมด้วยอ่ะ
ก็ควรจะเคืองแหละ
อ๋อ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะไม่เพราะว่า วันนั้นผมไปกินข้าวกับเขาใช่ป่ะ
ใช่
เป๊กเดี๋ยวเมื่อคืนนี้เดี๋ยวกูถ่ายกับพี่หม่ำไว้
ผมจะสัมภาษณ์พี่หม่ำพอดี
ไปสัมภาษณ์หม่ำเหรอ
อันนี้เขาก็ไม่บอกอะไรเรานะแล้วเขามาเองบรรยากาศวันนั้นเนี่ยบอกเลยว่าที่พี่หม่ำพูด ไม่ใช่ผิดนะที่พี่หม่ำบอกว่าแม่งจะแทงกันตายนี่เรื่องจริง อยู่ในเหตุการณ์ตลอด แล้วก็สุดท้ายโดนไล่ออกมาหน้าห้องแต่กูได้ยินหมดเลย พูดอะไรกันอ่ะ
กี่ปีที่ไม่ได้คุยกันแบบว่าไม่ได้เคลียร์ใจ
ไม่ได้คุยกันประมาณปีกว่า จากการ
เขามีปัญหากันมาก่อน แต่วันนั้นน่ะเขาก็ไม่คุยกับพี่หม่ำแล้วเขาก็ไม่ได้เจอพี่หม่ำซึ่งไม่รู้จะหาโอกาสเจอตอนไหน
ครับ
แต่วันนั้นน่ะผมทำยูทูบเบอร์ใช่ไหมฮะแล้วก็เชิญพี่หม่ำมาสัมภาษณ์ ผมก็ไปกินข้าวกับเป๊กผมก็บอกเฮ้ยเป๊กเดี๋ยวผม เชิญพี่หม่ำมาสัมภาษณ์นะนี่ก็ไม่พูดอะไรบอกอ๋อเหรอเหรอเหรอ เดี๋ยวกูไปด้วยเดี๋ยวกูไปด้วย
ก็
เราก็ไม่รู้ว่า
ไม่
เออ
เขามีปัญหาอะไรกันวะ
ก็พอเข้าไปนั่นแหละเราก็เข้าไปด้วยความโมโหนะแล้วก็
ไอ้
ผมเคารพรักพี่หม่ำอยู่แล้วนะ
โมโหไม่วันนั้นไม่เคารพหรอก ที่มึงเข้าไปไม่เคารพหรอก
ไม่
เดินเข้าไปนี่แม่งแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
คำแรกที่พูดเลยพี่ไปเลยได้อะไรตอนนั้นไปแล้ว
จำไม่ได้แต่ว่า
จำได้ ไอ้พูดไหม
พูดอะไร
พี่มัม เรามาเคลียร์หน่อยดิ นี่
ไม่คือเราเคารพรักพี่หม่ำมาก
เสียงแบบผู้ร้ายหนังไทยอ่ะ
แต่ว่า พอเข้าไปแล้วพี่หม่ำบอกว่าเรื่องอะไร บอกเรื่องปลาร้าใช่ไหมเขาบอกมึงนั่ง ผมก็นั่ง แล้วเขาพูดได้สัก3 นาที5 นาทีอ่ะ เราถึงเข้าใจหมดเลย แล้วเราเลยรู้ว่าความเป็นมาเรื่องราวมันเป็นยังไงเราก็ จากวันนั้นไปอ่ะ คืนนั้นผมก็โทรหาเขาทั้งคืนเลยนะ
เราต้องง้อเขา
ง้อเขาไม่รับ2-3 ครั้งเลยไม่โทร
ไม่แต่ที่บรรยากาศมันมาคูเพราะอะไรป่ะ
ปีนึงอ่ะ
กูปิดแอร์ แล้วแม่งอยู่กันสองคนข้างในห้องเล็กๆอ่ะแม่งร้อนเนี่ยแล้วมีดคนละเล่ม เพราะกำลังจะเสิร์ฟสเต็กไง นี่แหละ
ไม่ แล้วเราไปออกเราไปคอมเมนต์ก็โอ้โหเป๊กจะไปทำไปลามปามพี่หม่ำไม่ใช่บอกว่าเรา
ไอคนที่จะแทงอะพี่หม่ำนะ
เคลียร์
แสดงว่าพี่เป๊กเห็นดราม่าเหมือนกันที่คนไปบอกว่าทำไมพี่เป๊กถึงแบบต้องคิดอะไรขนาดนั้นนะได้อ่านคอมเมนต์พวกนั้นเหมือนกันใช่ไหมคะ
พี่หม่ำที่แม่งขึ้นก่อนเลย
อาจจะต้องปิดคอมเมนต์เลยตอนนี้ คือคนอาจจะไม่เข้าใจอ่ะว่าทำไมเราต้องไปทำกิริยามารยาทอย่างนี้กับพี่หม่ำอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่คือเราเคลียร์กันครับ
จริงๆวันนั้นน่ะ เคลียร์กันชั่วโมงกว่านะ ผมอยู่หน้าห้องแต่ว่าเขาออกมากันนะ เขากอดกัน เขาดีใจที่เขาได้คุยกัน วันนั้นนะจริงๆนะผมอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยผมรู้ทุกอย่างเลย
กับพี่เป๊กแล้วครับเขาได้ปลดเขาได้คุยได้เคลียร์ปลดล็อกมันยังไงบ้าง
ปลดล็อกเลยก็คือเราเข้าใจเลยว่ามันเป็นเพราะอะไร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 เขาถึงได้ไปทำแบบนี้ เราไม่เคยรู้มาก่อนเขาก็ไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกันว่า
เออ
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่เรานะ เขาก็เลยตัดสินใจทำอันนั้นขึ้นมาเพราะนึกว่าอันนี้เป็นของเราเหมือนกัน ต่างคนต่างเข้าใจว่าอีกแบรนด์นึงอ่ะ เป็นของ
ไอ้ผมก็ รักกันมากกว่าเดิมไหม
รักกันเต็มมากอยู่แล้วเต็มที่ตั้งแต่แรกจนวันแรกจนวันนี้อยู่แล้วแล้วก็ผมไม่มี วันนั้นอาจจะมีวันเดียวอ่ะ แต่ก็เคลียร์กันแล้วก็จบด้วยดีคือไม่ได้ไปก้าวร้าวไม่ได้ไปอะไรพี่หม่ำเข้าใจ
แต่จบด้วยดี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  จบด้วยดีจบด้วยดี
แล้วตอนนั้นทำไมเราถึงปล่อยให้ความเข้าใจผิดมันโยงใยขนาดนั้นนานขนาดนั้นแทนที่จะแบบรีบรีบเคลียร์อะไร
มันมีมือที่สามดีกว่าเนาะ
มัน
ที่แบบมีคน
มีเรื่องหลายอย่างอ่ะมัน
พูด ต่างคนต่างมีคนพูดอ่ะ
เรื่องธุรกิจมัน
ซับซ้อน
ละเอียด ดีกันแล้วแล้วกัน
เออนี่ก็จบปาก
แล้วก็ อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่าผมไม่ได้ไปก้าวร้าวหรือว่าอะไรพี่หม่ำหรอกคือมันด้วยอารมณ์ด้วยในตอนนั้น
แต่ทุกคำที่เป๊กพูดกับพี่หม่ำเรียกพี่ทุกคำนะครับไม่มีคำว่าไอ้หม่ำ ไม่มี
พี่หม่ำแหละไปพูดเองในรายการผมนั่นน่ะ
ไม่มี ใช่
ไปเวอร์เองเลย
ใช่
แต่ก็เคารพอยู่แหละแต่ก็ต้องเคืองแต่
เคารพอยู่แล้วแหมแล้วในคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้โหดูสายตาพี่เท่งพี่โหน่งก็จะฆ่ามึงแล้วนะ
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยกูอยากจะกลับตอบกับคอมเมนต์แล้วกัน บอกเราไม่ได้ทำอย่างนั้นแล้วเขาก็พี่เท่งพี่โหน่งก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นเขารู้อยู่แล้วเรื่องอะไรคืออะไร
คือเราสนิทกันอยู่แล้วรู้ว่านิสัยใจคอแต่ละคน
สนิทกันมากอยู่แล้ว
โอเคค่ะ
นะครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่จะถ่ายรถ
ไปกลับมาก่อน
มัน
อ่ะ